ใครบ้างชอบกินลูกเพกาต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ลูกเพกาหรือว่าลูกลิ้นฟ้านะคะ เป็นผักพื้นบ้านที่คนรุ่นใหม่นะคะ มักมองข้ามรู้หรือไม่นะคะ ว่ามีประโยชน์ไม่ธรรมดานะคะ บอกได้เลยผักบ้านๆมีประโยชน์ไม่บ้านนะคะหนึ่งนะคะ เพกาลิ้นฟ้าเนี่ยมีไฟเบอร์สูงเหมือนเรานะคะ ได้ขัดลำไส้นะคะ ตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ ใครที่ท้องผูกบ่อยๆ ต้องกินลูกเพกานะคะ ข้อสองคนที่คนโบราณนะคะ เขาเรียกว่าเคี้ยวนะคะ เพกาดับกลิ่นปาก หรือลดแบคทีเรียนะคะ ในลำคอนั่นเอง ข้อสามนะคะ ช่วยบำรุงสายตาเพราะว่ามีวิตามิน เอ สูงช่วยลดอาอาการนะคะ ตาแห้งเหมาะสำหรับคนที่เล่นจอมือถือมากๆนั่นเองนะคะ อันนี้ควรกินเลยนะคะ ข้อสี่นะคะ ช่วยเขาเรียกว่าระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ หรือว่าไขมันเลวเหมาะสำหรับคนที่ควบคุมนะคะ เบาหวานหรือคนที่มีคอเลสเตอรอลนะคะ แนะนำเลยค่ะนะคะ ข้อห้านะคะ ต้านการอักเสบบำรุงข้อนะคะ คนที่ปวดข้อเขาเรียกว่าข้ออักเสบ อันนี้นะคะ ลูกเพกากินบ่อยๆนะคะ ดีนะ มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ มีรสขม แล้วก็ควรลวกหรือว่าเผาย่างก็ได้นะคะ อันนี้ก็ตามแต่ที่เราถนัดกินอร่อยมีประโยชน์เยอะค่ะ ลูกเพกา คลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์กด repost กดแชร์พี่มดด้วยค่ะ